สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้มาหา อาหารกินนะครับที่ร้าน อะไรนะผมจำชื่อเดี๋ยวถามเขาก่อนร้านชื่อมันเป็นร้านเพิ่งเข้ามากินครั้งแรกแล้วเป็นร้านใหม่เลย เขาขายในบ้านเลยนะเนี่ย บ้านเขาก็สวยนะ บ้านสวย มาเข้ามาจอดรถในบ้านในบริเวณบ้านอะไรมีที่จอดรถให้นะฮะ ติดถนนฮะแต่ต้องเอารถเข้ามาจอดข้างใน ข้างนอกจอดไม่ได้เพราะมัน ถนนมันแคบนะฮะเฮ้ยมีสวนผักด้วย สวนผักเขาก็ สวยสวยน่ากิน จัดสวน อันนี้เป็น
อันนี้เป็นหมูสามชั้นข้างในเป็นผักกระดอง
กลางแดด เขาเรียกไง
เปรี้ยวๆหน่อยนึง
ร้านเขาก็จัดสวยเนาะ สวยสวยสวย
อันนี้เป็นยำหม่าล่า
มีมาล่าด้วย <laughs> ก็ เข้ามาแล้วถึงรู้นะเป็นร้านเนาะข้างนอกเปิด
ค่ะใช่
นะเนาะ
เป็นบ้านค่ะ
ใช่
ก็เลยเหมือน
ต้อง
ไม่ได้เปิด
เข้ามาข้างในถึงจะรู้
ต้องเข้ามา
แต่ข้างในแล้วดูสวย เขาจัดร้านสวย มีหม่าล่าด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ บะหมี่หม่าล่ายำหม่าล่าค่ะทอดแรมฟืนค่ะ วันนี้มีแต่ทอดค่ะ
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ต้องมาพรุ่งนี้ค่ะ
เฉพาะวันอังคารกับวันเสาร์อ๋อ
ค่ะ ทอดมี
บรรยากาศ
พี่คิดเอาอะไรบะหมี่หรือว่ายังไง
ฮะ
มีน้ำเงี้ยวมีบะหมี่หม่าล่า
ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
ลองกินไอ้นี่ไหม
อะไร
มันโถกับเขาหยกเนี่ย
เขายกนี่มันเป็นรสชาติยังไง
เป็นแค่
ออกเปรี้ยวๆค่ะ
เปรี้ยว
เหมือนผักกระดองค่ะ
อืม
เป็นอะไรเป็นเนื้อหรือเป็นหมู
เป็นหมูค่ะหมูสาม
เป็นหมู
หมูอ๋
ชั้น
อก็ได้
เอามาชุดหนึ่ง
ลองดูอ่ะลองดู
แล้วก็บะหมี่ไหม
วันนี้จะกินของที่ เราไม่เคยกินแปลกๆแน่
ค่ะ
ถ้า เพื่อนๆอยาก ลองมากินของ
บะหมี่เอาบะหมี่น้ำ มาล่า พี่คิดเอาแห้งหรือเอาน้ำ
เอาน้ำก็ได้อ่ะ
ของน้องเอาน้ำ สองบะหมี่มาล่าสอง
ค่ะ
แล้วก็
น้ำใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็เขาหยกกับ
ค่ะชุดหนึ่ง
อันนี้ข้าวแรมฟืนแต่วันนี้ไม่มีนะหมด
ชุดหนึ่งค่ะ
วันนี้มีแบบทอดค่ะ
พรุ่งนี้มี
พรุ่งนี้มีค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
มันเป็นอาหารแนว
อยู่นานค่ะ
จีน ยูนานเนาะ
อยู่นาน
ร้านนี้เขาอาหารเขาจะออกแนวอาหารยูนานนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมา หากินก็มาลองดูได้นะครับร้านนี้อยู่ ถนน มันเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านจากไอ้ถนนใหญ่สายริมเมยนะฮะเลี้ยวที่ร้าน ข้าวเป็ดข้าวหน้าเป็ดไอ้เยาวราชนะครับเอ้ยราชวัตร ข้าวหน้าเป็ดไอ้ราชวัตรแล้วก็ตรงเข้ามานะฮะ ตรงเข้ามา ชื่อร้านอะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชื่อร้าน บะหมี่อาโกนะครับบะหมี่อาโก บะหมี่อาโก แล้วก็ เข้ามาในบ้านเลยนะครับ เพราะว่า ข้างนอกมันจอดไม่ได้มันถนนมันแคบ ต้องเข้ามากินในบ้านเลยฮะแล้วก็เขามีที่จอดรถให้บ้านเขาก็สวยด้วยนะ บริเวณบ้านเขากว้าง เออ ร่มเย็นดีฮะข้างใน เขามีต้นไม้ด้วย โอเคน่าสนใจถ้าเพื่อนๆพี่น้องสนใจก็
เข้ามา
ลองแวะมากินดูนะครับ
ชิมดู
ชิมดูชิมดูชิมดูน่ากินน่ากิน ลอง มาแล้วครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
บะหมี่หม่าล่า
อันนี้บะหมี่มาล่านะครับดูนี่ครับ มาแล้วครั้งแรกเลยที่ผมจะมากินเนี่ยนะ ไม่เคยกินนะเนี่ยไอ้มาล่าเนี่ย
หม่าล่า
แต่ก็ดูน่ากินนะ เหมือนบะหมี่บ้านเรานี่มีข้าวเกรียบ มา ให้แหนมด้วย บะหมี่มาล่า อันนี้อะไรเครื่องปรุง
ชิมก่อน ไอ้น้ำพริกหม่าล่าถ้า
เครื่องปรุง น้ำพริกมาล่า
เขาให้เขาถ้าจะเพิ่มก็เอาตรงนี้
มาลองลุยดู ลุยดู
ขนมปังไส้กรอก
โอ้โหโอ้โห
ชิ้นละ10 บาท
อันนี้มีขนมปังไส้กรอกด้วยนะครับเนี่ย มันจะอร่อยที่ไส้นั่นแหละ เดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวตอนนี้กินบะหมี่มาล่าก่อน
ต้องเติม
ได้ไหม
เติม เติมน้ำปลาเติมน้ำส้ม คิดคงต้องเติมหวานละมั้ง
ก็ไม่หวานมากนะพี่จะลดหวานเพราะว่า
อืมหมอ
น้ำตาลสะสม
หมอให้คุมใช่ไหม
ใช่ น้ำตาลสะสมเกินเยอะเพราะ
อุ้ยลูก
ไม่รู้อะแต่เรารู้เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะตอนนั้นมันห้า มันห้าเองเขาบอกเงี้ยนะ
อืม
แล้วตอนนี้มันเป็น7เขาบอกว่า น้ำตาลสะสม เยอะเขาก็บอกว่าอากาศมันร้อนเหรอ เขาบอกว่าเขาก็ถามว่าทำไมร้อน อ้าวร้อนก็กินน้ำหวานเยอะขึ้น
อืม
บอกใช่เลยหมอใช่เลย
ใช่มันกินแล้วมันชื่นใจอะเนาะ
ใช่แล้วก็ผมทั้งน้ำหวานทั้งแตงโม ช่ำๆนี่นะผมโหเยอะเลยช่วงหลังนี่ก็เลย กินน้ำตาลขึ้น ขึ้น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 เยอะเหมือนกัน
กินแล้วมันชื่นใจนะแตงโมเย็น
ใช่เขาบอกว่างั้นก็ไปคุมใหม่นะ4 เดือนแล้วมาเจอกัน อืม พี่ติ๋มว่ามึงไปนั่นนะมันจะเกินนักนะแต่พี่ติ๋มวิชาการนักแกนักเกิน
ๆอืม
อืม แต่เราก็ไม่ว่าแล้วก็หวังดีกับเรา อืม แต่ว่าจะให้ตัดเลยมันก็ยังตัดไม่ได้นะ ตัดไม่ขาด ยังตัดใจไม่ได้ตัดขาดไม่ได้ แต่ดูแล้วน่ากินนะครับน่ากิน เนี่ยแต่มันรสชาติมันจะออกไปในแนว อืม คล้ายๆน้ำพริกอ่องอะ คล้ายๆน้ำพริกอ่องเอามาเทใส่เนี่ย หรือคล้ายๆ คล้ายๆไอ้ ขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะ
อืม
คล้ายๆนะแต่ไม่ได้บอกว่าเหมือนนะคล้ายๆแนว
อืมอืม
อ่าใช่ใช่
อืม
อ่าอ่าอ่า น้ำเงี้ยวมันคล้ายๆจะออกคล้ายๆน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่ก็ไม่ถึงกับเหมือน แต่ก็โอเครสชาติดีครับรสชาติดี คนจีนเขาชอบกินเพราะอากาศบ้านเขามันเย็นใช่ไหม อากาศเย็นแล้วเจอ ร้อนๆเผ็ดๆเนี่ย อืม แต่ก็ไม่เผ็ดมากหรอกฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ปรุงเครื่องพริกเยอะไป อืม
ปรุงรสตามที่เราชอบอ่ะ
อืม อืม เส้นก็จะเหมือน เส้นหมี่
บะหมี่
แต่เหนียวนะเหนียวแล้วนุ่มดี
จะว่าบะหมี่เหลืองก็ไม่ใช่อะ
อืม คือมันเหนียวแล้วนุ่มดีอะ คล้ายๆเส้นญี่ปุ่นอะของญี่ปุ่น
อืม
คล้ายๆโซบะเนาะแต่ว่าโซบะมันจะเส้นใหญ่กว่านี้
ใส่หรือเปล่าน้ำพริกหม่าล่า
ไม่ใส่เลย เพราะว่า
ต้องเติมไปหน่อยอีกหน่อย
ถ้าคนไม่กินเผ็ดมากก็ขนาดนี้กำลังพอดี
แต่มันไม่เผ็ดนะ
เพราะว่ามันคล้ายๆกับไอ้ น้ำพริกเออ อะไรนะน้ำเงี้ยวเนี่ยเพราะว่ามันมีเครื่องมะเขือเทศด้วย
อืม
แล้วเมื่อกี้ผมว่ามันเหมือนน้ำพริกอ่องเอามาไทยใส่แล้วเพราะว่า มันมีมะเขือเทศด้วย
เป็นหมูสับ
ใช่แล้วก็มันมีมะเขือเทศแล้วก็มีหมูสับด้วยมันก็เลยคล้ายน้ำพริกอ่อง แต่จริงๆก็อร่อย
อืมก็ได้
อืมอร่อยอร่อยใช่มันก็เป็นรสชาติของคนไทยนั่นแหละ
แต่ก็อย่าไปคิดว่ามันจะเหมือนกับบะหมี่ที่เราเคยกินของคนไทย
อืม อืม
มันก็ ออกแนวจีน
มันก็เป็นรสชาติของคนไทยนั่นแหละคนไทยก็กินแนวนี้ พูดง่ายๆว่าเอาน้ำเงี้ยวมาใส่เส้นหมี่อะ ประมาณนั้นนะคล้ายๆ อืม รื่นคอเลยก็กิน ในช่วงอากาศร้อนๆเงี้ย ข้อดีมันคือ มันไม่ฝืดคอ เหมาะกับฤดูร้อนพอดีเลยครับ ไม่ฝืดคอ มาเลยนะครับถ้าใครสนใจก็แวะมากินได้ ทางเส้นนี้
จริงๆจริงๆได้ดีเนาะน้ำนี่มันน่าจะร้อนร้อนอีกหน่อยนึง
นะ อืมอืม มันจะทำให้ไหลลื่น ไม่ร้อน ก็ควรจะต้มไว้ตลอด เอาไฟอ่อนๆนะ
อืม
อร่อยนะครับ อืม อร่อย น้ำมัน นัวอร่อยดี เผ็ดนิดๆอืม อืม ทางเข้าหมู่บ้าน
ถ้าอาจ
อ่า thank you
ฝา
อืม ขายในบริเวณบ้าน อืม ถ้าคนคอมาล่านี่ก็เชิญได้เลย
คืออยู่กับอยู่บ้านเฉยๆไง
อืม
ใช้บริเวณบ้านให้เป็นประโยชน์
อืม แต่พูดถึงว่าเขาทำอร่อยน่ากินนะ
อร่อยอร่อย
อืม น้ำแกงมัน คล้ายๆน้ำแกงน้ำเงี้ยว อืม
น้ำเงี้ยวคนจีน
ใช่ ประมาณนั้นนะประมาณน้ำเงี้ยวแต่เส้นเป็นเส้นหมี่ อืม เผ็ดก็พอดีพอดี ไม่เผ็ดมาก
เรากินได้นะปกติเราไม่กินเผ็ดนะ
แต่ถ้าคนชอบกินเผ็ดก็มีเพิ่มได้มีพริก เพิ่มเขามีพริกมาล่า แล้วก็มีพริกที่ไม่ใช่มาล่ากับพริกไทยพริกป่นแห้ง โอ้โหไทยนี่แน่นอนอยู่แล้วใส่ไปเถอะเผ็ดจีเลยล่ะ อืม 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 ลูกค้าเข้าแล้วมั้ง
เหรอ
อืม
นี่เขาน่าจะสั่งอยู่มั้ง
อืม อืม
อร่อย
แล้วอีกอย่างน้องสั่งอะไรนะ
นี่ไอ้ มันถูกกับ
อืมอืมอืม มันโหกับหมู
ข้าวหยก
อืมอืมอืม แล้วอีกอย่างครับ เนี่ยวันนี้ได้กินของ แปลกๆที่ยังไม่เคยได้กิน แต่รวมๆแล้วมันก็ มันแนว
อร่อย
อาหารไทยอ่ะอร่อย จริงๆแล้วผมยังไม่เคยกินเลยนะ <coughs> หม่าล่าเนี่ย วันนี้ได้มาลอง อันนี้รู้ว่า เขาเรียกว่าถึงละ ถึงเมืองจีนละ ไม่ต้องไปเมืองจีน อยู่ที่แม่สอดเนี่ย อันนี้เป็นตำบลท่าอาจ หมู่บ้านไม่ใช่ตำบล บ้านท่าอาจ ตำบลท่าสายลวด อยู่ใกล้กับชายแดน พม่าเลยครับติดกับริมเมย แต่ไม่มีเสียงปืนเลยครับไม่ต้องกลัว เงียบกริบเลย พม่าอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ห่างจากผมไม่ไปสักกิโลมั้งกิโล2 กิโลไม่ถึง2 กิโล อืม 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 อร่อยจริงๆเลย มันซดน้ำได้ ลุ่มคอเลย มาแล้วครับเพื่อนเพื่อนอันนี้คือหมั่นโถนะครับ หมั่นโถกับหมู อันนี้หมูอะไรนะครับ
เขาหยก
ฮะหมู
ไอ้เขาหยกเขาเรียกว่า
หมูหมูเขาหยกใช่ไหม
ใช่
อืม
ชื่อมันชื่อ
เป็นหมูสามชั้นนะครับ
เอ๊ะเรากินเขาไม่มีจานมาให้เราเหรอ
มันต้องมีจานรองสิ อือฮึ น่ากินน่ากินครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอจานนะฮะจาน
ต้อง
มันต้องมีจานรอง
อืม
เอาละ
แม่คิดยังไงถ้าลูกสะใภ้เคยแต่งงานมาแล้ว
มาเลยครับ มาพี่น้องกินด้วยกัน
อยู่ที่ตัวเราคิดยังไงกับคำที่ว่าเขาแต่งงานมาแล้ว แต่ถ้าโดยส่วนตัวที่ไม่ได้เคยแต่งงาน
กินด้วยกันกินด้วยกัน
คิดว่าเขาก็แค่น่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องการใช้ชีวิตคู่มาก่อนครั้งหนึ่ง ไม่น่าจะแตกต่างคนที่ไม่เคยแต่งงานหรือเปล่า
มันโถ
สมัยเนี้ยมันไม่เหมือนสมัย
มันโถนี่มันก็เป็นพวกแป้งล้วนๆนะไม่มีไส้นะฮะ
เหมือนเรากินข้าว
มันก็กินข้าวแต่มันเป็นวัฒนธรรมแบบคนจีนนะครับนี่คือเป็นการเก็บอาหารถนอมอาหารของคนจีน เขาก็ ใช้แป้ง เขาเรียกว่า
สุขภาพรุ่นใหม่วัสดุผ้าถักทอสวยกัน
เอาแป้งอย่างเงี้ยพก ใส่ สมัยก่อนมันต้องเดินทางด้วยม้าด้วยอะไรเงี้ยด้วยเกวียนใช่ไหม ต้องใช้มันโถเนี่ย พกไปได้ เอาไปกินกับข้าวนี่นะเนี่ยแบบนี้นะ ไอ้ข้างล่างนั่นนี่เป็นการหน้าฉายหรือเปล่าเนี่ย คล้ายๆการหน้าฉาย อืม อืมก็อร่อยนะ
ผักกาดดองสับไปผัด
อืม นั่นแหละการหน้าฉายมันก็เป็นผักกาดดองนะผักกาดดองผัด อืม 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 ก็โอนะ โอเค ใช้ได้ อืม แต่มันอร่อยเพราะ หมูนึ่งนั่นแหละ
อืม
หมูสามชั้นนึ่งอ่ะ หมูนี่มันทำอะไรมันก็อร่อยแล้ว แล้วยิ่งมันนึ่งเนี่ย ติดมันหน่อยติดเนื้อหน่อยนะ อร่อย ผมว่าอันนี้เป็นการน่าฉายน่าอร่อย เอากินหรือยัง
เอา
กินหรือยัง
กินแล้ว
เป็นไงแบบนี้แล้วใช่ไหมมันคล้ายๆ
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอยัง
อืมอืม
ที่พี่คิด
อืม
ขายต่อให้นะ
อืมเนี่ยการน่าฉาย
ยังไม่ได้กินเลย
เนี่ยมันกินได้ดี ดีต่อสุขภาพ ว่าใช่อ่ะน่าฉายนะเขาซื้อมา หรือเขาทำเองก็ได้เขามีสอนทำมีทำ ถ้าเขาทำเยอะนี่เขาทำเอง
อืมพออิ่ม
อืม อืม
บะหมี่ก็ค่อยเบลอ
อืม อืม
มันไม่ใส่ตรงนี้มัน
อืม อืม <laughs> ข้างบนมันมีกระดาษติดผมไม่รู้
เออไม่เอากระดาษ
อืม ผมก็กินทั้งกระดาษเข้าไปเลย อืม ผมไม่รู้ว่ากินทั้งกระดาษเข้าไปเลย อืม ผมว่าแล้วมันไม่ใช่ของบ้านเราเนาะ ที่มาหัดกิน อืม อืม มาครับ เอาน้องเอาดิ
อิ่มแล้ว กินสองลูกอ่ะก็มีบะหมี่อีก
อะไรวะ
อิ่มละ
มันอยู่ไม่นานนะ
อืม
ก็นี่คือ แ
มันกินข้าวไปสองจานสามจาน
ป้งนึ่ง เหมือนกินข้าวนะ แล้วเขาจะมีกระดาษติดอยู่ข้างบนนะมันติดอยู่ผมไม่รู้ผมเลย เคี้ยวกระดาษไปด้วย แต่มันก็โอเคนะมันก็เหมือนกินข้าวนะ แต่ว่า มันไม่ใช่ข้าวเป็นเม็ดนะมันเป็นไอ้
แป้งนึ่ง
แป้ งนึ่ง แป้งนึ่งแล้วก็ เอามาใส่กับ หมูสามชั้น
ข้าพเจ้า
อันนี้มันก็ผมว่ากระน่าชายนะกระน่าชาย
ขอตั้งจิตอธิษฐาน ใดๆที่เป็นของข้าพเจ้า
ผสมไปด้วยมันก็จะทำให้ไม่เลี่ยน
ในโลกสมบัติ ขอพลังแห่ง
เพราะอันนี้มันก็แก้เลี่ยนได้ดี เป็นผักกาดดองสับนะ รสผักกาดดองมันออกเปรี้ยวๆมันทำให้ ไปแก้ เรื่องของสามชั้น มันก็เข้ากันได้ดี เข้ากันได้ดี ลงตัวครับ สามชั้น แล้วก็
น่ากลัวอีนี่
ผักดอง ไอ้อันพอ อันนี้จะอิ่มแล้วอิ่มนานแล้ว อาหารจีนยูนาน เราต้องลองกินดูเพราะยูนานนี่มีคนไทยอยู่เยอะนี่เนาะ12 ปันนา ก็อยู่ที่ยูนาน คนไทยอยู่เยอะ ต้องหัดกินแล้ว นี่ก็เป็นอาหารไทยชนิดหนึ่ง แต่ส่วนมากเป็นไทยใหญ่ ที่ยูนานนี่เป็นไทยใหญ่ 12 ปันนา ก็ใช้ภาษาเดียวกับคนไทยนี่แหละ บางคำนี่ตรงกันเป๊ะเลยเหมือนกันหมดเลย บางคำครั้งแรกที่ว่าต้องฟังดีๆแต่ส่วนมากก็ คล้ายๆกับภาษาไทย ใช้ภาษาเดียวกับเรา เราลองดูนะครับ อาหารยูนาน มันก็เหมือนอาหารไทย รสเดียวกัน อร่อยครับอร่อย อันนี้ผักกาดดองใช่ไหมข้างใต้เนี่ย
ใช่ค่ะผักกาดดองค่ะ
คล้ายๆกันหน้าฉ่ายเนาะ รู้จักไหมกันหน้าฉ่าย
ที่เป็นแห้งๆงั้นใช่ไหมคะ
กันหน้าฉ่ายมันก็เป็นผักกาดดองนะที่ใส่ลูกสมออะ ใส่สมอ
อันนี้ผักกาดดองมาจาก
เสียงร้องของช้างป่า
อ๋อเหรอ อร่อยดีครับ ของนี้ยังมาจากแม่สาย แม่สายก็ชายแดนไทย
ชีวิตคนเรา
ติดกับพม่าแต่มันเป็นไทยตอนเหนือก็ติดกับไอ้ รัฐฉานเนาะรัฐฉานของพม่านะเพราะรัฐฉานนะมันจะมีพวกไทยใหญ่ ไทยใหญ่อยู่เยอะคนไทย ที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ คนไทยใหญ่อ่ะเยอะ ที่รัฐฉาน ที่อยู่ติดกับแม่สายล่ะ เป็นพม่าตอนเหนือเขาเรียกว่าตอนเหนือ มันติดชายแดนจีนด้วยพอขึ้นมาแล้วติดชายแดนจีน อร่อยครับใช้ได้ ก็ลงตัวดี แต่อากาศบ้านเรามันร้อนเนาะมากก็ไม่ได้เลี่ยน บ้านเขาอากาศมันเย็น โอเคละเพราะ บ้านเรามันอากาศร้อน แต่ถามว่าอร่อยก็อร่อย
จ่ายแค่
สายทำงานที่ต้องยืนหรือเดินนาน
อืม อร่อยครับ อันนี้ปิดท้ายหน่อย
อันนี้ อันนี้นี่ย้อนแย้ง ค่ารถก็ขึ้น ค่าน้ำมันก็ขึ้น ค่าไฟฟ้าก็ขึ้น ภาษีก็ขึ้น ดีหน่อยที่เงินเดือนไม่ขึ้น ไม่งั้นกูเครียดตายห่า <chuckles>
คุณพี่ค่ะ
โอมุยโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำที่ลำห้วย
อร่อย
แต่ก่อนจะไปเล่นน้ำเราจะมาทำเมนูอร่อยๆกินกันก่อนนะครับชวนกันไปเก็บเผือกแคดออันนี้เป็นชื่อภาษาไทยชื่อว่าอะไร
ข้าวเกรียบก็อร่อย อืม
ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับให้เด็กๆช่วยกัน
ข้าวเกรียบกินกับผักกาดดอง อืม
เหมือนเขาเก็บกินแกงมะแฮะ
อืมคล้ายๆกินแกงมันแห้งผัดไทย ถั่วและถั่วและ แกงถั่วและ ถั่วมีประโยชน์อยู่แล้ว อืมอันนี้เอา ข้าวเกรียบกินกับผักกาดดอง เขาเอาไปผัดน้ำมัน อืม อืม
ให้เขาใส่กล่อง
อืม โอเคครับอร่อย
อร่อยอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
เราได้แค่นี้ มันร้อนด้วยอากาศอะ กินมากครับ เหงื่อจาก หน้าผมนะ กินไปเหงื่อออกไป โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
หมดพอแค่นี้นะครับอิ่มเดี๋ยวก่อน เพราะมันกินได้แค่นี้ละมันกินสองอย่างละ อันนี้ก็หมดไปละหนึ่ง แค่นี้ก่อน ถูกใจชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
มันไปไม่ได้สักทีถนนมันลื่น <chuckles>
โอเคครับผมขอบคุณมาก
อืม